ปีหน้าเจอกันครับกับเทคโนโลยี REEV LeapC สิบ ครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะ สองร้อยสิบห้า แรงม้า บวกกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะ วิ่ง range ระยะทางรวมนะ ไฟฟ้า หนึ่ง ชาร์จ น้ำมัน หนึ่งถังนะครับ เกือบเกือบ หนึ่งพัน กิโล เดี๋ยวไปลองขับเล็กๆ น้อยๆกันครับผม ครับตอนนี้ครับเราเข้ามาลองขับในเจ้า LeapC สิบ แต่เป็นเทคโนโลยี REEV นี่ไม่ใช่ ซี สิบ ที่เป็น EV แต่นี่เป็น REEV วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง และใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบปั่นไฟเทคโนโลยี REEV range รวมกันแล้ว น้ำมันด้วยไฟด้วยอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งน้ำมัน หนึ่ง ถัง ฟังก์ชันเหมือนกับเจ้าตัว EV แต่ smooth มากท่านผู้ชมนี่ smooth มาก โอ้ยใช้ได้เลย ออปชันฟังก์ชันมาเต็มบ้านเราจะมาขายในปีหน้านะครับ ประกอบจากมาเลเซียนำเข้าจากมาเลเซีย มาขายในบ้านเราปีหน้าได้เจอกันแน่นอนกับเทคโนโลยี REEV ในรุ่น ซี สิบ นะ สองร้อยสิบห้า แรงม้า สบายๆ ตัวนี้นะ body เป็น C SUV เนี่ยแหละ ตัวนี้จะมาฟาดฟันกับเจ้า Honda ซี อาร์ วี เต็มๆ แน่นอน เพราะ ซี อาร์ วี เนี่ยเขา ยี่สิบ โลลิตรนะ เจ้าตัวนี้ก็ไม่ต่าง แถมวิ่งด้วยไฟล้วนๆได้ด้วย ชาร์จไฟครั้งหนึ่งคุณก็วิ่งในเมืองได้ สอง วัน เอ ซี ได้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ดี ซี ได้ร้อยกว่ากิโลวัตต์ แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาววิ่งไฟฟ้าล้วนก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลมีให้คุณเห็นแน่นอน โอ้เจ๋งว่ะ ตัวนี้เจอกันปีหน้านะครับ ดูเปิดไฟเลี้ยวมีกล้องให้หน้าจอนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีให้หมด เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีดีๆ พวกนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในราคาที่เราจับต้องได้ต้องรอรุ้นราคา เพราะว่าเจ้า ซี สิบ เนี่ยไฟฟ้านี่อยู่ที่ประมาณล้านหนึ่ง มีทั้งตัวสไตล์นะครับ เก้าแสนแปด มั้ง เก้าแสนเจ็ด เก้าแสนแปด แล้วก็ตัวท็อปของเขา ซี สิบ นี่ก็ล้านนิดๆ เจ้าตัว REEV ถ้ามาล้านหนึ่งล้านสองน่าสนใจหรือเปล่า มาแสดงความเห็นกันครับว่าถ้า ซี สิบ REEV ราคาประมาณล้านหนึ่งล้านสองรับได้หรือเปล่าครับ แต่ปีหน้าเจอกันแน่ๆจ้ะ Leap ซี สิบ REEV อยากขับยาวๆเหมือนกันครับ